ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอนะคะวิธีการใช้โปรแกรมนะคะที่เราทำการ meeting ออนไลน์ทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็น Google Meet นะคะ Microsoft Teams Discord หรือว่าตัว Zoom เองนะคะสามารถที่จะบันทึกสื่อนำเสนอของเราที่เราเตรียมไว้ด้วยได้นะคะ ข้อดีก็คือมันสามารถที่จะเห็นหน้าผู้นำเสนอนะคะ เห็นตัวโปรแกรมของเราหรือว่าถ้าสมมติกรณีที่เราจะต้องเปิดหลาย ๆ โปรแกรมร่วมด้วยเนี่ยก็ใช้ตัวเครื่องมือพวกนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ ซึ่ง ก่อนที่เราจะสามารถที่จะบันทึกวิดีโอด้วยโปรแกรม Zoom ได้เนี่ย เราอาจจะต้อง install โปรแกรมก่อนนะคะ ซึ่ง วิธีการก็คือเข้าไปใน Google เนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า Zoom ดาวน์โหลดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะเจอเว็บไซต์สารพัดเลยที่จะทำให้เราสามารถที่จะ ติดตั้งตัวโปรแกรม Zoom ได้ แต่ครู recommend ว่าให้เราเลือกตัว official website หรือเว็บไซต์ที่เป็นเจ้าของผู้ผลิตตัว Zoom เองนะคะ เพื่อป้องกันของแถมที่เราไม่อยากได้เข้ามาด้วยเช่นไวรัสต่างๆนะคะตัวอย่างครูก็เลือกที่จะไปดาวน์โหลดที่ zoom.us นะคะ /download นะคะ จากนั้นก็จะเห็นปุ่มดาวน์โหลดข้างบนนี้นะคะ Zoom Client for Meeting นะคะ เราก็เลือกตัวนี้ได้เลยนะคะจากนั้นเนาะ เวลามันดาวน์โหลดมา มันก็จะโชว์ไฟล์นามสกุล .exe นะคะ เราก็เซฟไว้นะคะ ใน location ไหนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นไดรฟ์ D หรือไดรฟ์ C ของเราก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะเริ่มกระบวนการดาวน์โหลดนะคะ เริ่มกระบวนการติดตั้งนะคะพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรายังไม่มี ID สำหรับที่จะล็อกอินเข้าไปนะคะ เราจำเป็นที่จะต้อง sign up ก่อนนะคะปุ่ม sign up อยู่ทางด้านขวาด้านล่างนี้นะคะ sign up ฟรีนะคะ ก็มันจะเด้งเข้าไปที่ zoom.us นะคะ แต่ว่าเป็น /sign up เริ่มต้นมันก็จะให้เรากรอกวันเดือนปีเกิดก่อนนะคะ จากนั้นก็จะให้เราเลือกว่าเราจะ sign up ด้วยวิธีการไหนนะคะ ก็สมมติง่ายสุดของเราเนาะใครที่มี Account ตัว Facebook หรือ Google นะคะ ก็ใช้ Account ของ Facebook หรือ Google ทำการ sign up ได้ พอ sign up เสร็จแล้วนะคะ เวลาจะเข้ามาใช้งานครั้งแรกนะคะเราก็จะต้อง sign in ก่อนนะคะเมื่อกี้เรา sign up ด้วย Google แล้วก็ sign in ด้วย Google นะคะพอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอหน้าจอนะคะของตัวโปรแกรม Microsoft ตัวโปรแกรม Zoom นะคะเราจะเลือกปุ่มที่ชื่อว่า New Meeting นะคะNew Meeting สีส้มนี้นะคะ ครั้งแรกก็จะถามว่าเราจะเข้าไปประชุมเนี่ย โดยที่จะเปิดไมโครโฟนด้วยไหมนะคะ ใช้เสียงในคอมพิวเตอร์ด้วยไหมเราก็บอกว่า yes นะคะ จอยเข้าไปเลยนะคะพอเปิดเข้าไปเนี่ยนะคะ เราจะบันทึกละนะคะ เวลาเราจะบันทึกนะคะ วิธีการก็คือด้านล่างขวาของจอ Microsoft Zoom นะคะเอาตัว Zoom นะคะ ก็จะมีปุ่มที่ชื่อว่า record อยู่นะคะ เรากด record เนี่ยมันก็จะมี record on this computer กับ record to the cloud นะคะ เราจะเลือกวิธีการ record แล้วก็เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็คลิกแล้วก็เลือก record on this computer เลยนะคะ จากนั้นเราจะนำเสนอเนาะ เราก็อาจจะกดแชร์ไฟล์หรือจะพูดนะคะไปเรื่อยๆนะคะ ก็แล้วแต่นะคะถ้าเมื่อไหร่เราหยุดนะคะ แล้วก็กดปุ่ม pause ชั่วคราวก็ได้นะคะ หรือว่ากดปุ่ม stop recording ก็ได้นะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะลองนำเสนอนะคะลองนำเสนอนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมของเราเราก็เตรียมไว้โครงการประถมนิเทศสหกิจนิสิตนะ จะต้องมีลำดับการนำเสนอดังต่อไปนี้ดังต่อไปโน้นนะคะสมมตินำเสนอมาจนครบทุกประเด็นแล้วนะคะเราก็จะหยุดนะคะการบันทึกนะคะ เราก็จะคลิกที่นะคะปุ่ม stop record นะคะ กดปุ่ม stop ปุ๊บนะคะ มันก็จะ stop แหละแต่เรายังประชุมได้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อไหร่ที่เราปิดนะคะ ปิดออกจากการประชุมนะคะ คลิกเลือก end meeting for all นะคะหรือว่า leave meeting ก็ได้นะคะก็มันจะ convert นะคะ ไฟล์ที่เราทำการบันทึกไว้เมื่อกี้นะคะ ให้เป็นไฟล์วิดีโออยู่ในรูปแบบMP4 นะคะ ซึ่งมันก็จะเด้งหน้าจอที่เก็บไฟล์ของเราไว้นะคะ มันจริงๆ แล้วคือถ้าใครหาไม่เจอก็ไปดูที่ document นะคะ zoom นะคะ ก็จะมีไฟล์ที่เป็นนามสกุล MP4 อยู่ เราก็สามารถเอาไฟล์นี้ไปเปลี่ยนชื่อ หรือว่าเอาจะไป publish ใน YouTube หรือเอาไปนำเสนอที่อื่นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะของการนำเสนอโดยใช้โปรแกรม Zoom นะคะ